ริญพร ท่านผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้มีท่านใดที่ต้อง จะสอบถามปัญหาธรรมะหรือมี หัวข้อธรรมใดที่ต้องการสนทนาธรรมก็เชิญนะ
ครับ อยากให้พระอาจารย์ช่วยขยายความนิดนึงครับทำไมหลวงพ่อท่านกล่าวว่า กรรมในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยจะเกื้อกูลกันครับพระอาจารย์ครับไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วครับ เขามาเชื่อมกันหรือยังไงครับพระอาจารย์ครับ
จ้ะ ก็ กรรมในอดีตกับปัจจุบันจะเกื้อกูลกัน ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม หากเราไม่รู้ว่า อดีตเราทำกรรมอะไรมาบ้างก็ทำกรรมปัจจุบันให้ดีเถอะ เดี๋ยวร้ายจะกลายเป็นดีดีก็จะกลายเป็นดีเลิศดีขึ้นไปเรื่อยๆ จ้ะ ใช่ การเกื้อกูลของ กุศล จะเกื้อกูลกุศล อกุศลก็จะเกื้อกูลอกุศล ยกตัวอย่างเช่น เวลาเรา เวลา เริ่มจากการชิงช่วงช่วงชิง ของธรรมชาติสามฝ่าย มีอยู่ตลอดเวลา มีอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เราตื่นนอน ทุกๆขณะ ต่างชิงช่วงช่วงทิ้ง ในระดับ นาที ในระดับ อนุวินา ระดับวินาที ในระดับ อนุวินาที ในระดับ ละเอียดไปเรื่อย ละเอียดละเอียดไปเรื่อย ละเอียดถึง1 ใน 10อนุวินาที1 ใน 100วินาอนุวินาที1 ใน 1000 1 ใน 10,000 1 ในแสนวินาที1 ในล้านวินาที ในระดับละเอียดขนาดนั้นก็ยังมีการชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลา เมื่อ ฝ่าย บาปอกุศลชิงช่วงชิงได้ เขาก็เหนี่ยวนำบาป บาปใหม่ขึ้นมา บาปใหม่ขึ้นมาตรงนั้นเองณขณะนั้น บาปเก่าจะได้ช่องเพราะ อกุศล เขาตรึงเอาไว้ณ ช่วงอนุวินาทีนั้นเขาตรึงเอาไว้แล้วก็ลำเลียงเหนี่ยวนำเอา บาปเก่าเข้ามา บาปใหม่นะ ตรึง ใจเราณขณะ ปัจจุบันนั้น เพื่อเหนี่ยวนำเอาบาปเก่า เข้ามา แต่ เพราะว่า มันเป็นแค่เวลาช่วงเวลาสั้นๆ สั้นๆ ก็ได้นิดเดียว สั้นๆเพราะ ฝ่ายกุศลกับพยากตะ ก็จะพยายามชิงช่วงชิง คืนมา ผัดกัน ถ้าฝ่ายกุศลชิงช่วงชิงได้ ก็เป็นเจ้าเรือน เมื่อเป็นเจ้าเรือนแล้วก็เดี่ยวนำเอา พลังงานบริสุทธิ์ เข้ามา อาศัย สติ ตรึงเอาไว้ สติจะเกิดพร้อม กับกุศลจิตที่เป็นเจ้าเรือน เสมอ ก็ตรึงเอาไว้ แล้วเหนี่ยวนำเอาบุญใหม่เข้ามา บุญใหม่จะไหลผ่านเข้ามาในขณะที่บุญใหม่ไหลผ่านมาก็จะ ตรึงเปิดช่อง ให้บุญเก่า ไหลผ่านเข้ามา แต่ก็ได้ชั่ว อนุวินาทีสั้นๆ ฝ่าย ธรรมชาติฝ่ายอื่นก็ต่างชิงช่วงชิงอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมา แต่ละคนก็ได้ อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ไอ้อย่างนิดอย่างละหน่อยนั้นมันสะสม สะสมมากเข้ามากเข้า มากเข้าในระดับ หนึ่ง ที่เต็มส่วนพอสมควร เต็มส่วนพอที่จะ สืบต่อ ความคิด สันตติการสืบต่อมีช่วงเวลาที่ยาวพอที่จะสอดความคิด เข้ามาได้ เริ่มแต่ความคิดก่อน ความคิด อาศัยการที่จะมีความคิดให้เขาต้องเอาบาปถ้าเป็นฝ่ายบาปเป็นเจ้าเรือนก็จะเอาบาปตรึงไว้ แล้วก็สืบต่อ สันตติสืบต่อช่วงเวลาเอาบาปตรึงเอาไว้สืบต่อ แล้วก็ ความรู้สึกนึกคิดของฝ่ายบาปเขาตรึงไว้ได้เป็นเจ้าเรือนตรึงไว้ เขาคิดอย่างไร เขาก็นำเสนอความคิด นำเสนอจวน กดดันบีบคั้นเราเนื่องจากเขาใจร้อน ไม่เหมือนกับ ฝ่ายบุญหรืออวิยคตะ เขาใจร้อนเพราะใจร้อนเขาก็ กดดันบีบคั้น เอาให้ได้ ทั้งกดดัน ในใจ แล้วก็ชี้นำ แต่ถ้าเราไม่ยอมเขาก็บีบใจ กดดันและบีบคั้น ชี้นำ คล้ายคิดไปเอง เราก็คิดว่าเราคิดไปเอง ซึ่ง การที่เขาชี้นำก็จากข้อมูลเดิมๆที่มีอยู่ในแหล่งความทรงจำ นั่นแหละ ที่เคยสั่งสมสิ่งที่ไม่ดีไว้ พอ เราไปยอมรับ ยอมรับ ยอมรับเท่านั้นเลย เขาก็นำเสนอแผน ชี้นำให้เราทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เหมือนตกเป็นทาส บังคับให้ทำ เหนี่ยวนำบาปเข้ามา บาปก็ถูกเหนี่ยวนำเข้ามาตกเป็นทาสนะต้อง ยอมรับความคิด ของเขา แล้วเขาก็ชี้นำ เขาพูดอย่างไร เราก็ต้องพูดตามนั้น ทุกคำ ทุกๆคำพูดก๊อปปี้ถอดแบบมา ทุกๆกิริยาอาการ หน้านิ้วคิ้วขมวดยังไงก็ถอดแบบมาเหมือนกันเป๊ะ เขาจะให้อาละวาดให้ เกรี้ยวกราด ให้กดขี่ข่มเหงใคร ทำร้ายทำลาย อย่างไร ก็ต้องทำตามก็ต้องทำอย่างนั้น บาปใหม่ บาปกรรม มีบาปใหม่เกิดขึ้น ตลอดเวลา เหนี่ยวนำเอา บาปวิบากกรรมเก่าๆที่เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้ เข้ามา ขุดเอาเรื่องเก่า เรื่องราวเก่าๆแก่ๆที่หลงลืมไปแล้ว พรั่งพรูมา แม้แต่ภพชาติที่แล้ว เคยเจ็บช้ำน้ำใจอย่างไร ถูกเหนี่ยวนำเข้ามา ชำระสะสางมัน บางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ขยายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมา เรื่องเล็กทำเป็นเรื่องใหญ่ ก็เพราะว่าบาป ใหม่ ไปเหนี่ยวนำเอาบาปเก่าขึ้นมามันเรื่องเล็กมันจึงขยายเป็นเรื่องใหญ่ ได้ มันต้องมีพลังงานในการขับดัน ไม่งั้นมันไปไม่ได้ เพราะว่าพลังงานมันถ้ามันไม่มากพอ มันจะถูกฝ่ายบุญสลายฝ่ายอวิยกตะสลายหมด แต่เพราะมันเหนี่ยวนำเอาเพราะเขาเหนี่ยวนำเอาบาปเก่าที่เคยสั่งสมมา ทำให้ เรื่องเล็กขยายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ เรื่องขยายเป็นเอาเป็นเอาตายให้ได้ ถ้าไม่มีบาป เก่ามา support มาหนุน ไม่สามารถทำได้ มันจะฝ่อไปเอง มันจะได้แค่นั้นแหละแล้วก็ฝ่อไป ได้ อารมณ์ ชั่ววูบแค่นั้น ขณะชั่วขณะ ได้อารวาสก็ได้เอะอะโวยวายได้ไม่พอใจเล็กๆน้อยๆก็หมดไปแล้ว แต่เพราะมันไม่หมดก็เพราะว่า เหนี่ยวนำเอาบาปเก่า ตรงนี้แหละเข้ามา นี่ มันจึง บานปลาย จากเล็กเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องคอขาดบาดตายเรื่องติดคุกติดตารางเรื่องฆ่าแกงกัน ตอนเล็กๆใหม่ๆเบื้องต้นไม่ได้คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ แต่เพราะมันมีบาป เก่า ที่ถูกเหนี่ยวนำเข้ามาและไม่มีตัว คุม บังคับให้เป็นไป ตามนั้น มันอยู่ตัวคุมก็อยู่ในดวงบาป ในกายสิทธิ์ที่อยู่ในดวงบาปก็คุม ให้ต้องเป็นไปตามผังสำเร็จของฝ่ายบาป ทำลาย ให้ได้อย่างนี้เป็นต้น บุญก็เหมือนกัน นะ ในทางตรงกันข้ามบุญก็เหมือนกัน การที่ เราจะสั่งสมคุณงามความดีใหม่ๆก็ไปแค่ ไปวัดเล็กๆน้อยๆหรือว่า คิดจะทำความดีเล็กๆน้อยๆต่อไป แล้ว บุญใหม่ ก็เหนี่ยวนำเอาบุญเก่าในอดีตที่เคยเกื้อกูล ที่เคยสั่งสมเอาไว้ ไม่ได้คิดว่าจะไปวัดแล้วจะ ต้อง ปฏิบัติธรรม หรือจะได้ลึกซึ้งได้บวชได้ บำเพ็ญเพียรยาวนานสละบ้านสละเรือนต่างๆเปล่าใหม่ๆก็แค่ไปวัดธรรมดา แล้วก็เกิด บุญเก่า เริ่มแต่ คิด เล็กๆน้อยๆว่า จะ ไปวัด มีคนมาชวนและอยากไป อยากเล็กๆน้อยๆตรงนี้ ทำให้ต้อง ทำให้ต้อง มาวัดเป็นประจำ จากมาวัดเป็นประจำ บุญ ที่บังเกิดบุญปัจจุบันที่บังเกิดขึ้นก็เหนี่ยวนำบุญในอดีต ที่เคยบวช ก็ให้อยากจะบวช พอบวชแล้วบุญในอดีต ที่เคยสั่งสม เนกขัมมะบารมีมามาก เคยบวช มามาก ก็ให้บวชแล้วไม่สึก ไม่ลาสึกลาสิกขา มีความสุขอยู่กับ เพศภาวะนี้ มีความสุขอยู่กับเพศภาวะนี้ศึกษาธรรม บุญเก่าเข้ามา ที่เคยศึกษาธรรมลึกซึ้ง เคยเข้าถึงธรรม บุญนี้มาตามมาทันก็คอย support ให้สามารถเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้ง แตกฉานในธรรมแล้วก็ สามารถ กลั่นแก้ไข วิบากกรรมต่างๆ ที่มีอยู่ให้เบาบาง และสามารถเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเกื้อกูลประโยชน์ จะเทศจะสั่งจะสอนก็ต้องอาศัยบุญเก่าอีกนะ ที่สั่งสมมา ทำให้ สามารถ เชื่อมกับผู้รู้ภายใน ถ่ายทอด ความรู้นั้นออกมาสู่ ผู้คนในการที่จะกลั่นจิตกลั่นใจ ของ ตนเองและ ชาวโลกให้สะอาดบริสุทธิ์ ยกฐานะ ทั้งตนเองและผู้อื่นให้สูงส่งดีงามขึ้น ให้มีวิถีชีวิต ให้เปลี่ยนแปลง วิถีชีวิต เข้าสู่วงจร ของระบบกุศลธรรมได้ ทุกอย่างมันต้องอาศัยบุญเก่าทั้งสิ้นเลย มันจึง เรื่องเฉพาะตน ไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปของใครมีบุญเก่าแค่ไหน แต่ก็ต้องอาศัยบุญใหม่ อาศัยบุญใหม่เป็น ตัวเหนี่ยวนำเอาบุญเก่าเข้ามา แต่ถ้าหากว่าฝ่ายบาปเขาคุมมืดมิดหมดนะ นี่ก็หมดสิทธิ์ ถ้าเขาคุมได้ตลอดก็หมดสิทธิ์ ถ้าบุญเก่าไม่มาช่วย ชิงช่วงชิงและตรึง ให้มีการสืบต่อชวนะจิต ต่อเนื่องให้ความสามารถ ฝ่ายบุญสามารถสอดใส่ความคิดได้ ต้องเริ่มจากตรงนี้ ฝ่ายบุญต้อง ชิงช่วงชิงให้ได้ก่อน แล้วก็ได้มากพอก็สามารถสอดความคิดเข้ามาได้ พอสอดความคิดเข้ามาได้ก็ต้อง มากพอที่จะเหนี่ยวนำเอา บุญเก่าในอดีต ขึ้นมาได้ แค่ไหน ก็สามารถ ยกระดับ คุณภาพ ชีวิตให้เปลี่ยนแปลงได้ ตามบุญเก่า ที่สั่งสมมา ซึ่งแต่ก็ต้องอาศัยบุญใหม่ บุญเก่าบุญใหม่จะเกื้อกูลกันตลอดเวลา ในทางตรงกันข้ามบาปเก่ากับบาปใหม่ ก็จะเกื้อกูลกันตลอดเวลา ดังนั้นเอง การปฏิบัติธรรมหรือการ ปฏิบัติธรรม จึงมีความสำคัญ นะหรือการคิดบวก คิดดีพูดดีทำดีนะ มันเกิดจากบุญใหม่ ก็จะเกื้อกูลเหนี่ยวนำเอา บุญเก่าในอดีต เข้ามาได้ นะ นั้นการสั่งสม ทานศีลภาวนา ใน เล็กๆน้อยๆในปัจจุบันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง มีความจำเป็นอย่างยิ่งให้บุญใหม่ ตั้งขึ้น ให้มากพอที่จะเหนี่ยวนำเอาบุญเก่าในอดีตขึ้นมาชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดีขึ้น อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกนะดีแล้วก็มาดียิ่งขึ้นไปจนกระทั่งดีเลิศประเสริฐศรี นี่ ทั้งหมดล้วนต้องอาศัยบุญใหม่ เหนี่ยวนำบุญเก่าทั้งสิ้นเลยนะ แล้วบุญเก่าที่มีเข้ามาก็สนับสนุนให้บุญใหม่ บุญใหม่ๆอื่นๆสามารถ ตั้งขึ้นได้ อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งอกุศล สามารถช่วงชิงช่วงได้ลดน้อยถอยลงไป ยิ่ง ไฟ ยิ่งการมนุษย์สามารถ ตั้งมั่นในการเหนี่ยวนำบุญใหม่ ก็สามารถที่จะเหนี่ยวนำเอา ตั้งมั่นอย่างต่อเนื่องได้มาก ในแต่ละวันทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตื่นมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตาเจริญภาวนาต่างๆเหล่านั้น ทำบุญใส่บาตรเล็กๆน้อยๆทั้งหมดนั้น บุญใหม่ต่างๆนั้น เนี่ยแต่ละขณะก็จะเหนี่ยวนำเอาบุญเก่า เข้ามา มากบ้างน้อยบ้าง จนกระทั่งสามารถ ประมวลรวมแล้วก็เหนี่ยวนำเอาบุญใหม่ๆชีวิตเราก็จะสดใสขึ้นเดี๋ยวก็มีเรื่องดีอย่างนั้นอย่างนี้นะล้วนเกิด แต่บุญในอดีต บุญเก่าให้ผล บุญใหม่นะให้ผลเล็กน้อยนะแต่บุญใหม่ที่ให้ผลเล็กน้อย นะ ไม่มาก แต่ไม่มากตรงนั้นนะประเด็นสำคัญคือสามารถเหนี่ยวนำเอาบุญเก่า ในอดีตเข้ามาแต่ถ้าบุญเก่าสั่งสมมาน้อย ก็อันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะแต่เหนื่อยชาตินี้ชาติต่อไปก็ดีเองนะ บุญปัจจุบันก็จะเป็นบุญเก่า บุญปัจจุบันในชาติถัดไปก็จะเป็นบุญเก่าที่จะคอย หนุน ให้ชีวิตนั้น ดีงาม บุญเก่านี่ก็ สำคัญเพราะให้เต็มผล เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่บุญใหม่ ให้ผลแค่เล็กๆน้อยๆแต่จะให้ผลในอนาคต แต่บุญใหม่ สำคัญตรงที่เหนี่ยวนำบุญเก่า คงพอเข้าใจเนาะ
ครับผม ท่านใดยังมีคำถามอย่างอื่นเพิ่มเติมเรียนเชิญนะครับ
พร้อมถ้าไม่มีพระอาจารย์ก็นำบูชาพระนะ
ครับผม
พร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันไม่มีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่ว อีกทั้งขอบารมีธรรม หลวงปู่หลวงพ่อปัญญาอาจารย์ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมะอีกทั้ง ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์มันเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุครับขอบคุณพระอาจารย์มากครับผมโมทนาเปิดทุกท่านด้วยนะครับสาธุครับ